คือทุกคนเต็มที่แล้วก็มันมากๆ เอาแบบ สมกับว่าเป็นมื้อแรกที่เปิดโตแล้วแบบทำได้ดี แล้วคนมาดูนี่ ทุกคนเชื่อไหมว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าคนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้นะ พี่น้องชาวขอนแก่นโซนแถวตำบลสำราญ แถวบ้านโคกนางาม ป่าเสี่ยมนี่ ขอบคุณหลายๆ นะครับ แถวหนองสะพัง ขอบคุณหลายๆ คือ สิว่าไงล่ะ ผมก็บ่คิดว่าคนสิมาหลายปานนี้อีหลี เดิ่นใหญ่ๆ น่ะเกือบเต็มนะครับพี่น้อง เมื่อวานถ้าฝนไม่ตก FC เชื่อไหม พี่น้องเชื่อบ่ว่า เมื่อวานถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผมบอกเลยว่าเต็มเดิ่นใหญ่ๆ น่ะ แล้วก็มันกว่านี้ แล้วก็มันกว่านี้อีกนะ นี่ขนาดฝนตกพี่น้องก็บ่ยอมกลับ พี่ๆ น้องๆ เต้นกันม่วนกันทั้งเบิด ไม่มีใครคิดจะหาเรื่องใครใดๆ ทั้งสิ้น โอ้โห สุดยอด พี่น้องขอนแก่นสุดยอด มาให้กำลังแรงใจแบบว่า โอ้ย โพดโพ ผู้เล่นมันก็เล่นมัน ผู้เล่นก็เล่นม่วน เพราะว่ามีคนมาให้กำลังใจเยอะ ตอนเริ่มแห่ทีแรกมันบ่มีนะพี่น้อง พอมาฮอดกลางบ้านนี่ล่ะ โอ้โห พี่น้องมาถ่าอยู่กลางบ้านไปที่นี่ มันทุกคนอดไม่อยู่ เต้นม่วนกันกุบเมกไปที่นี่ โอ้โห สะใจนะครับ รถแห่นะครับ เมื่อวานนี่ระบบเครื่องเสียงโดยพี่เอกซาวทิพย์เป็นคนวางระบบมานะ รถก็มีมือมิกแล้วก็น้องดนตรีมา แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ผมขออนุญาตเลยว่า ผมขอทำเองแล้วกัน เพราะว่าเราฟังแล้วเนี่ย มันเพราะอยู่ แต่ว่ามันเพราะในทางที่แบบเรานั่งชิล แล้วก็ฟังเพลง อันนั้นเราไม่เถียง เพราะมากนะครับ แบบเปิดเพลงนั่งชิลได้ ผมก็เลยว่าวันนี้ผมขอมิกซ์เอง เมื่อวานหนุ่มขอเจ้าของ ผู้เพิ่นมิกซ์อยู่แล้วล่ะก็เจ้าของรถเลยว่า พี่ขอทำเองเด้อ เพราะว่าถ้ามันไม่เร้าใจมันไม่มีใครเต้นหรอก คือเราต้องมองหน้างานให้ออกว่าตอนเนี้ยคนเขามัน คนเขากำลังเฮิร์ต กำลังอินในการเต้นแล้วก็เอนจอยอยู่ เพราะฉะนั้นนะ เฮาสิมาแบบ โอ้ละเนาะ แล้วก็เครื่องเสียงแบบนุ่มๆ ฟังง่ายๆ เนี่ย มันไม่มีใคร เต้นแน่นอน การที่เราจะเอาคนอยู่แล้วคนต้องอยู่เลยก็คือ ต้องอัดเครื่องให้เร้าใจและแบบกระแทกใจให้มากที่สุด นั่นน่ะ มันถึงจะเอาคนอยู่นะครับ มันถึงจะเอาคนอยู่ คือรถคันนี้เพิ่นต่อมานะพี่น้อง คืออย่างนี้ เพิ่นต่อมาโดยที่ว่าใจรัก เพิ่นใจรักนะครับ เพิ่นใจรัก แต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีประสบการณ์ในด้านงานอย่างนี้เท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่าใจมันมักนะ เออ ใจมันมัก เพิ่นก็เลยแบบว่าเฮ็ดซื่อๆนะครับ แต่ที่นี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเสียงอะ เพิ่นก็บ่ได้มองเกมออกว่าตอนนี้คนมันบ่มัน เพิ่นบ่ได้ฮู้ไง แต่ว่าเราเนี่ยผ่านจุดนี้มาแล้วก็ยอมรับว่าหนึ่ง กระเดื่องเบสต้องกระแทกใจ แล้วต้องเร้าใจต่ำต่ำต่ำนี่ มันถึงจะเป็นตาเต้น ถ้าบ่เร้าใจบ่แฮงพอ ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่เร้าใจนี่ไม่มีใครเต้นหรอก ไมค์ไม่มีปัญหาครับ เมื่อวานไมค์ไม่ได้มีปัญหาครับ เพียงแต่ว่ามีปัญหาคือเรื่องมอนิเตอร์ มีคนเครียดมากรัก ครับผม ก็เป็นรักและเป็นห่วงน้องทุกคนนั่นแหละครับ พี่น้อง ไม่มีใครรักไม่รักไม่ห่วงน้องหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะทำยังไงได้ล่ะ ทุกคน เราก็ได้แค่ส่งกำลังใจเนาะ ใช่ไหม มันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ ไม่ใช่เรื่องไมค์นะ ที่เด็กคืออย่างผมบอกนั่นแหละ น้องร้องเพี้ยนหรือใครที่ร้องเพี้ยนเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากไมค์เด้ มันเกิดจาก คืออย่างนี้ ปกติเราจะมีมอนิเตอร์ข้างหน้าเนาะ ตู้มอนิเตอร์ ตู้ลำโพงอยู่ข้างหน้า ตรงที่น้องร้องอยู่ข้างหน้า มันต้องมี ถูกไหม หมู่บ้านฝนตก พอฝนตกปุ๊บ เราก็ไม่อยากจะเอาของเนี่ย เอาลำโพงหรืออิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ย ไปตากฝนแล้วใช้งานมันไม่เหมาะนะครับ ของใครใครก็รักถูกไหมอ่ะ เฮาก็บ่กล้าเอาของบอกของเพิ่นไปตากฝนดิ ต่อให้มันต่อให้งานก็ช่างเหอะนะครับ มันต้องเซฟสิ่งของช่วยเจ้าของรถเขาด้วยนะครับ บ่อนว่าจะเอาของเพิ่นไปตากฝนเด้ ฝนตกมันก็ดึงออกไปตากเนี่ย โอ้ ก็บ่แม่นล่ะ แม่นบ่ล่ะครับ นะ ก็เลยบ่ได้ใส่ตู้ แต่ว่าในทางกลับกัน อันผมก็อยากจ่มให้น้องๆในทีมอยู่ว่า ทำไมไม่เอาเอียร์มอนิเตอร์เนี่ย ของทีมรถแห่ประจำเขาเนี่ยมาใส่ คือทุกคนมั่นใจในเจ้าของว่าไม่ร้องเพี้ยนไง แต่พอขึ้นไปร้องอีหลีแล้วบัดพอบ่ใส่เอียร์มอนิเตอร์นี่ ได้ยินเสียงเจ้าของบ่ชัด ก็เลยทำให้ร้องเพี้ยน นะ ถ้าผู้ใดบ่คอนโทรลตัวเองบ่ได้ซะเลยเนี่ยนะ โอ้ เหนื่อยนะ เห็นบ่ ผมถึงบอกให้ว่า การที่จะร้องเพลงบนรถแห่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนร้องอยู่บนเวทีทั่วไปนะครับ มันก็เลยทำให้ร้องยาก เขาเลยต้องใส่อินเอียร์มอนิเตอร์เพื่ออุดหูแล้วก็ฟังในเอียร์เจ้าของเท่านั้น ถ้าใครมั่นใจหรือว่าใครที่เจนจัดเรื่องร้องเพลงเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเพี้ยนหรอก อย่างเช่น หมวดใบปอ หมวดเนี่ย คือเพิ่นชินอยู่แล้ว เพิ่นก็ฮู้แล้วนะครับ เพิ่นก็ซื่อๆ เพิ่นก็ร้องบ่มีเพี้ยนจังซี้นะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเลย แล้วขึ้นไปร้องแล้วไปใส่เลยนี่เรียบร้อยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเรียบร้อย ต่อสิให้เก่งอยู่ตรงห้องเฮาก็ซ่าง พอไปเจอขึ้นรถแห่แล้วเนี่ย รับรองเลยว่าคุณมีสิทธิ์แต้วแนว <laughs> ผมก็บอกอยู่เด้ว่าใช้อินเอียร์กับพี่เขาเด้อ กะบ่พากันใส่ มั่นใจเจ้าของมาที่นี่ เพี้ยนบ่ กะเพี้ยนอยู่นะครับ แต่ก็บ่ได้น่าเกลียดดอก แต่ก็มี ไมค์บนรถแห่เนี่ยเขาจะใช้ไม่เกิน 2 ถึง 3 ตัวนะ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเครื่องเสียงบนรถแห่เนี่ย เขาจะมีข้อจำกัดอยู่ว่า เสียบจั่งใด วางได้ส่ำใดเนาะ เพราะว่าเขาเย็บมา มันก็ค่อนข้างจำกัดอยู่ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมบ่ใส่ไมค์ลอยในรถแห่น่ะ ผมสิใส่ไมค์สาย เพราะว่าไมค์สายยังไงก็เสียงเวิร์กกว่าเยอะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านด้วย ถ้าอยู่บนรถแห่นะ เสียงดีก็หลายครับพี่น้อง ถ้าเป็นผม ผมบ่ใส่เองว่าไมค์ลอย ผมสิใส่ไมค์ถือไมค์สายเลย แซ่บกว่า ร้องดีได้ดีกว่าหลายนะ บ่ใส่ดอกไมค์ลอย เปลืองถ่าน เสียงสั่นๆ หมายถึงจั่งใดนอกจากเสียงสั่นๆ เสียงคนร้องบ่ ก็สิสั่นแล้วเมื่อย ร้องเหนื่อยมันก็คงสั่นเนาะ สั่นเทียๆ พุ้นแหละพี่น้อง
เพียง 39 บาท มาม่าแพ็กเกจกรอบเพียง 61 บาท
มันดีสนุกด้วยเมื่อวาน ผมถามพี่น้องที่เหลืออยู่นี่ 700 กว่าคนเนี่ยว่า ถ้าใครดูเมื่อวานฟังแล้วเนี่ย หมู่เจ้าอยากจ้างบ่ เป็นตาจ้างบ่ หมู่เจ้าว่า ตามที่ทุกคนได้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย ทุกคนฟังแล้วเนี่ย เป็นตาจ้างบ่ เร้าใจบ่ แม่น ไมค์มันสั่นทุกคนเลย ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่เพราะเหนื่อย มันสั่นมันก็เกิดจากคนร้องเท่านั้นแหล้ว มันสั่นนี่ มันบ่เกี่ยวกับไมค์นะครับ ไมค์ก็แค่ไมค์ซื่อๆ เพียงแต่ว่าถ้าไมค์ถืกนะครับ จ้างค่าสนุก 100% คือการที่ไมค์มันสั่น มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคนด้วย เพราะอยู่บ่อยู่ไมค์สั่นมันเป็นไปบ่ได้หรอกนะครับ ไม่เคยเจออาการนี้ด้วย ตั้งแต่เฮ็ดเครื่องเฮ็ดหยังมา บ่เคยเจอนะครับ ไม่มี แต่ว่าสั่นเกิดจากตัวคนมากกว่า สั่นจากอะไรมันก็หลายปัจจัยนะ จ้างมันบ่ครับ จ้างเนาะพี่น้องเนาะ เออ จ้างครับ เออ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ดีอยู่เด้ล่ะพี่น้องว่าอยากจ้าง อยากจ้างเนาะ เนี่ยนะครับ ในเร็ววันนี้นะครับ อย่างที่อยู่ที่ร้านแม่หน่องนะครับ พี่ญาคนลุมสาขา 2 ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ พี่น้อง เจ้าเชื่อว่าเพิ่นสิจ้างเลยนี่ พี่ญาคนลุมนะครับ สาขาใหญ่ก็จะจ้าง พี่ญาคนลุมสาขา 2 ที่ขอนแก่นก็จะจ้างรถแห่เลย เป็นไงล่ะ เออ นะ คือนะครับ ไมค์แตกมันเกิดจากคนน่ะ เป็นฮ้องแฮงๆ ฮ้องใส่แบบบ่รู้เรื่องนั่นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ วันแรกนะครับ ระบบมันไม่ลงตัวหรอก เพราะว่ารถกับฮัตสิได้ออกงานเนาะนะครับ แล้วไมค์ราคาแค่นั้นเนาะ ผมบ่ฮู้ซื่อๆ ว่าเพิ่นใส่ไมค์รุ่นนั้น บ่ซั่นก็สิให้เด็กน้อยเอาไมค์ไปอยู่นะ คือไมค์ซาวด์วิชั่นนะครับ ไมค์ตัวราคาหมื่นสองหมื่นกว่า หมื่นต้นๆ เนี่ย มันไม่มีทางที่จะดีได้หรอก แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอบหน้างานต่อไปไม่ใช่ ผมจะไม่ใช้เสียงไมค์ตัวนี้แน่นอน นะ ติชมเข้ามาได้นะครับ บ่เสียหายครับ เพราะว่างานวันแรกนะครับ มันไม่มีใครที่จะไปลงตัวได้เลยหรอก วันแรก รับชมทุกคน รับฟังทุกฝ่ายนะครับ คือปัญหาอยู่ในนี้หมดแล้ว ผมทำการบ้านไปหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง รอบหน้าไม่ได้ฟังแน่ ไอ้ที่ FC บ่นๆ อยู่เนี่ย ที่ FC เสนอเข้ามา รับรองรอบหน้าไม่ได้เจอแน่ เสียงเนี้ย อย่าลืมนะ หมู่บ้านนี่ ถ้าผมบ่เป็นผู้แก้ให้ระบบเอง แล้วก็บ่ได้มิกเอง ทุกคนจะได้ยินเสียงที่มันหยาบเสียงไปกว่านี้เยอะ ผมกล้าพูดอย่างนี้เลย นะ เสียงมันจะ หยาบไปกว่านี้มากนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ารถไม่ดีหรือระบบไม่ดีนะ ดี แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีคนที่เขาทำโทนทำเสียงไว้ก่อนเนี่ย เขาชอบในสิ่งที่เขาชอบนะ มันก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่าถ้ามาอยู่โตเกียวเฮาเนี่ย ผมก็คุยกับบอสเลยว่า โตเกียวก็คือโตเกียว รถแห่โตเกียวร่วมกับพี่หนุ่มรถแห่เนี่ย ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือเราต้องมีเอกลักษณ์เป็นของส่วนตัวเรานะ หมู่บ้านผมก็เลยเฮ็ดเลยว่า นี่คือเอกลักษณ์โตเกียวมิวสิค ผมก็เลยปั้นไว้เลย แล้วทำเองปั้นเองเลยเมื่อวาน เปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนโทน เปลี่ยนอะไรนะครับ มูดโทนทุกอย่างทำให้หมด คืออย่างเมื่อวานนะ ผมกล้าการันตีอย่างหนึ่งเลยว่า การันตีเลยว่า ขนาดบางคันเนี่ย เขาเล่นทุกมื้อ เขาเฮ็ดมาคักๆ กับบ่ได้ดีเกินนี้ได้ล่ะ นะครับ ถ้าแค่นี้แล้วฟังประมาณนี้แล้วมันไม่โอเคเนี่ย แสดงว่าพี่ๆ ทุกคนเนี่ยไปฟังคันอื่นคุณฟังไม่ได้เลยนะ เขาเอิ้นว่าห้วงเวลาบางอันนะ อหย่างเนี่ย ไอ้หนุ่มรถแห่คือ ผยบ บ่จ้า ไอ้หนุ่มรถแห่ พี่หนุ่มรถแห่เป็นเจ้าของรถนะครับ นะ เสียงร้องที่มันแตก มันเกิดจากการร้องมากระแทกไมค์อย่างแรง แล้วพอไปเจอไมค์ที่ราคาต่ำๆ ที่บ่แพงแฮง มันจะแตกไป ต่อให้คุณเป็นมือมิกที่เก่งมากกว่านี้ก็คงจะแก้ยากอยู่ แต่ว่านั่นก็อาจจะมีคนที่เขาทำได้เนาะ ได้ดีกว่านี้ก็มีเยอะแหละ พูดถึงว่า แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ เรื่องแค่นี้เราไม่ได้กลัวนะครับ จากนี้เป็นต้นไป คุณจะไม่ได้ยินเสียงตัวนั้น เรื่องไลฟ์สดที่มันตัดเมื่อวานมันเกิดจากหลายสาเหตุ ผมสิบอกให้ฟังเลย อย่าไปด่าไอ้จุนแล้วหลายที่ตวนแล้วเนี่ยนะ คือแกก็ทำงานเต็มที่แล้ว มันจำกัดก็คือตอนที่แห่และเดินขี่รถไปด้วยเนี่ย คือหนึ่งนะครับ แกเอาคอมไปวางบนรถแห่ บังเอิญว่ารถแห่คันนี้เพิ่นบ่ได้ติดแอร์ บาดเนี่ยตรงที่วางเนี่ยมันอยู่หลังเครื่องปั่นไฟ ไอ้จุนลาวางแผนผิดอยู่หมู่บ้าน เราก็ยอมรับอยู่ เราบ่ได้ว่า แต่ว่าเราก็ต้องให้กำลังใจพี่เขานะ ไม่ใช่ไปด่าเขานะ เอาคอมพิวเตอร์ไปวางนะครับ อยู่เครื่องปั่นไฟที่มันฮ้อน มันตัดบัดทีนี้ เปาะแรกเด้ มันตัด เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันร้อน มันเลยชะงักไปเองมันนะครับ เปราะที่สองครับทีนี้ เปราะที่สองเกิดจากอะไรนะครับ เปราะที่สองเกิดจากว่านะครับ บริเวณของหมู่บ้านเนี้ยนะครับ บริเวณของหมู่บ้านของ บ้านโคกนางามนะครับ สัญญาณบางที่นี่อับสัญญาณมาก ขึ้น 3G ได้พี่น้อง ไม่ได้ขึ้น 5G นะ นะครับ ไม่ได้ขึ้น 5G นะ ในหมู่บ้านนั้น ถ้าย่างเข้าห้องน้ำลิฟต์ไปปุ๊บนี่ขึ้น 3G ปั๊บเลย แล้วก็สัญญาณหลุดเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อวานสังเกตว่าหนุ่มบ่ค่อยอัพหยังเลย เพราะว่าหยัง บ่จับโทรศัพท์ มันสูน มันเล่นยาก มันบ่เป็นตาเล่น เพราะว่าอะไรดิ คือสัญญาณมันน้อยมากอะนะครับ สัญญาณมันหน่อยอีหลี หน่อยจนที่แบบ โอ้ย ข่อยบ่ไหว ข่อยบ่โอเคเลยนะ คลื่นสัญญาณตรงนั้นไม่มีเลย ข่อยย่างไปหม่องโล่งๆ พุ้นค่อยมี ถ้าอยู่ใกล้ๆ บ้านคนหายเลยได้สัญญาณ อันนี้คือเราต้องให้ความเป็นธรรมพี่จุ้นเขาด้วยนะ ว่าเป็นหยังคือบ่แก้ไข เป็นหยังคือบ่อันนั้นนี่ ใจเย็นๆ มันมีเหตุและผลมันอยู่ คันสิบอกว่า โอ๊ย ไม่มืออาชีพเลย ก็เกินไปบางทีนั่น เฮากะลิโตนลาวแน่ ลาวเฮ็ดงานเต็มที่เด้ ว่าลาวแล่นตามหน้าตามหลังอยู่ มันก็มีผิดพลาดกันได้หมดแหละ คือข่อยยังพลาดเนาะ หาลางเทื่อน่ะ อย่างเมื่อวานนี่แหละ ซะดีข่อยตัดสินใจเอาไมค์ตัวแพงๆ ขึ้นไปใส่ซะ ทุกคนก็จะไม่ได้บ่นเรื่องไมค์เนาะ ไอเราก็คิดว่ามันน่าจะเอาอยู่ แต่ที่ไหนได้พอใช้จริงๆ อ่ะ มันหลายคนร้องหลายเปลี่ยนไมค์ ไมค์มีแค่สองตัวเปลี่ยนกันร้อง บางคนเสียงแรงมากที่ตะคอกใส่ปุ๊บแตกเลยเสียงไมค์ อ่ะ โอเค เนี่ยนะครับ เน็ตคือกัน แล้วเอา ถ้ามอง ถ้าเว้าเป็นกลางๆ สังเกตบ่ว่าวันที่ไลฟ์ ก็พี่จุ้นเนี่ยไลฟ์อยู่ที่ตรงนั้นแหละ ที่เดิมนั่นแหละ แล้วก็มื้อบุญบั้งไฟ เป็นหยังมันคือบ่ตัด มื้อบุญบั้งไฟพี่จุ้นลาวตัดอยู่ในรถลาว มันแอร์เย็น มันก็บ่เป็นหยัง คอมมันก็รันได้เนาะ แต่ว่าพอขึ้นไปเทิงรถแห่น่ะ มันร้อน ลาววางเทิงรถแห่ ลาวคอนโทรลในรถแห่เลย มันฮ้อนบัดนี้ คอมมันเอ๋อนะ มันเลยตัด บัดที่นี่ ตัวรับสัญญาณนะครับ มันอยู่ใกล้ลำโพง เพราะว่ามันบ่มีหม่องหนีบ เลยได้หนีบไว้หน้ารถนะครับ มันอยู่ใกล้ลำโพง อันเนี้ยก็มีส่วนทำให้สัญญาณหลุดได้นะ ลำโพงมหาศาลน่ะ แม่เหล็กจักโตละอยู่หั่นน่ะ มันก็ทำให้บิดเพี้ยนแล้วก็หลุดได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ ก็เช่นเดียวกัน นะ นี่แหละ บางเทื่อการเฮ็ดงานพี่น้อง ไม่มีใครไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีใครที่แบบไม่ผิดพลาดเลย คนที่ไม่ผิดพลาดเลย แล้วก็ไม่พลาดเลยก็คือไม่ได้ทำอะไร <coughs> นะ ไม่พลาดเลยคือไม่ทำอะไร มันก็ว่าพลาดแล้วมันมีอย่างเหตุเนาะ แต่ถ้าคนทำงานมันก็มีข้อผิดพลาด หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องต้องเบิ่ง โดยเหตุโดยผลโอเคอาจจะเสียอารมณ์อาจจะ มีน้อยมีหยังก็ไม่ว่ากัน <coughs> นะครับก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าอย่างกะธรรมดาล่ะก็ต้องมีติชมกันได้คนเราอ่ะ บ่ติบ่หยังกันเลยมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะผมก็เข้าใจอยู่ นะครับก็ต้องติชมแล้วก็ ติเตือนกันได้ว่ามันเกิดเพราะอะไรแล้วทำไมไม่แก้ไขโอเครับฟังปัญหาได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะ เกิดปัญหาติดปัญหาแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาก็แค่นั้นล่ะ นะครับบ่ว่าบ่ให้ติบ่ให้หยังเด้ติได้นะครับไม่เป็นไรนะครับติได้นะครับ ติได้แล้วก็ เราก็จะจัดการแก้ไขให้มันเสร็จสิ้นซะอะไรอย่างเงี้ย นะมันไม่ยากดอกนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเฮามุ่งหน้า ไปดู ร้านพี่ยาคนลุมสาขา2ว่าเป็นยังไง ปกค่ายใหม่อ๋อเปลี่ยนปก เว้าเรื่องปกค่ายใหม่พี่น้องประเทศนี้เอา ก่อนที่ทุกคนจะไปทางอื่นเด้อคนละ1ไลค์1แชร์ให้หน่อย นะครับ รบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้หน่อยแล้วจะพูดเรื่อง ปกนะครับปกของบริษัท ทุกคนว่างามบ่ครับเห็นแล้วบ่ปก ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะ นะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะ ปกค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนว่าสวยหรือไม่ ผ่านบ่ครับพี่น้อง ผ่านบ่ นะขอคนละไลค์ละแชร์ให้ด้วยนะครับ ปกงามบ่ครับ ถ้างามทุกคนพิมพ์บอกว่างามให้แน่ไม่ใช่เลยนะมันจะได้เป็นกำลังแรงใจให้คนออกแบบ แล้วก็คนคิดงานไม่เป็นบอสกับน้องยานะครับเป็นคนคิดงาน create งาน ปกแล้วก็ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันจะมีอยู่3คนหลักๆ1บอสเป็นผู้คิด คนที่ลงมือทำจะมีน้องธนูหรือว่าน้องป๊อกนี่แหละ ธนูกับป๊อกแล้วก็เนาะธนูกับป๊อกนี่คนเดียวกันนะ แล้วก็น้องย่านะครับน้องยาคนเบื้องหลังนี่แหละนะครับ งามมันบอกครับ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ถ้าบอกว่างาม นะคือผมอยากให้กำลังใจน้องๆที่เขาเฮ็ดงานอยู่เบื้องหลังอยู่หลังบ้าน นะไม่ว่าจะเป็นน้องยาน้องป๊อกนี่แหละนะครับ คิดงานซุปมูนี่พี่น้องใช้ค่อนข้างที่จะใช้จินตนาการสูง นะคือเพิ่นกระทรงมาให้เบื้องหลายอยู่แหละแต่ว่าก็เลยบอกว่ายังบ่ผ่าน เพราะว่าคือโลโก้เนี่ย ถ้าได้ทำหรือว่าถ้าได้เปลี่ยนใดๆก็ตามเนี่ย มันต้องแลดูดีหรือว่าดีกว่าเท่าที่ควร เท่าที่มันเป็นอยู่ แล้วเอาง่ายๆว่าเปิดมาต้องว้าวเลยในโลโก้ตัวนั้น ก็เลยว่ายังไม่ให้ผ่าน แล้วก็ขอเลือกอีกหน่อยนะครับ เหลือแค่โลโก้นะตอนนี้ แต่ว่าปกของเพจของค่ายเนี่ย ก็คือเป็นที่ลงตัวอยู่